ร้านเรียนสนุกก็ปลาดุกตัวนึง ได้เลยสิใช่
มันมีป่าบ่ล่ะลูกพี่
ได้เรียนบ่ปลาดุกตัวเรียนเขาเนี่ย
ฮะ
มีอยู่
มันมีอยู่ป่า
หาเนี่ยบ่
มี
บ่ไปหาโอ้ยหน้าตาก็แม่งเสีย
หาปลาเนาะบ่มันหาหอย ถ้าหาหอยหน้าตาแบบนี้เลย
ผู้สาวสิมักติหน้าตาจังซี่แหม
โอ้เดี๋ยวมันกลับมาคือ
เอาเนี่ยมาพอเอากุ้งใช่
ว่าบ่ได้เตรียมมา
ถ้าถ้าเขาไปเอาถ้าสูบขึ้นไปแล้วมันเอาไม่ได้
บ่ได้แล้ว
เราเนี่ย
รอแต่มาเอาตอน เที่ยงคืน
เสียงบ่หลุด
มันก็เลย บอกว่าลมปานใดเลยเนาะ
มันอยู่บ่บ่ดินอยู่บ่ปลาดุก
ได้บ่เนี่ยลูกพี่ปลาเด้
ไหลตัวนึง
อยู่นี่ปลาคอสองปลาดุกสองอยู่
เฮ้ยเปิดเบิ่งแหน่มีปลาบ่เจ้าได้
มีปลาคอสองปลาดุกสองอยู่นี่
เด้เพิ่นก็อยากเห็นเนาะ โอ้ได้ตัวใหญ่บ่
ใหญ่สุดใหญ่เลยแล้วมันปลาคอื
ป ด
ปลาคอปลาดุก
จักโลเนี่ยห้าโลได้บ่เนี่ย
สามโลนี่ล่ะอยู่นี่
บ่
ปลาสี่ตัวปลาคอสี่ตัว
อืม
ปลาคอสองตัวปลาดุกสองตัว กับปลานิล
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมันก็ลงไปหรอก
เนาะแต่คิวอะไร
มันก็
ไป ถ้าสิกิน
อ๋อ
ลองเต่า
เดี๋ยวสมัยฉันไม่ปลามันก็ ดิ้นวงงานคุณรถดอกโดนเกือบ ก็เอากุ้งละ
แต่กุ้งแล้วหลาย
เอากุ้ง หาแล้วมาพอเอากุ้ง
เสียนได้ปลาคอใหญ่ตัวไปเสียน
แล้วไล่ลงท่อนกัน
ได้ปลาคอใหญ่บ่
อืมได้แต่คนไล่มา
อู้
โอ้ยบักเทนแต่ว่าเห็นว่าตาคอตัวว่างหัน โอ้ย
มันเห็นอยู่ มันเรียนเรียบเขา
เมื่อมันจับยากจับบ่อยู่
เบิดเบิด
มันเห็นใจสูงกว่าแล้วที่มันลงเลยเด้อมาหวัดมันบนรอขึ้นทีเลย
เบิดแล้วเบิดแล้ว ไอ้ปลาน้อย
นี่ลูกปลาเขาบ้าน